ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 148 อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ หมายถึงสารถีฝึกบุรุษที่สมควรฝึก ไม่มีใครยิ่งกว่า ชมรมบ้านธรรมะมสพ คำว่าอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ คำว่าอนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ เป็นคำภาษาบาลีทั้งสองคำคืออนุตตโรหมายถึงความประเสริฐหรือไม่มีอย่างอื่นเทียบเท่าและคำว่า ปุริสธัมมสารถิ เป็นพระนามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามพระคุณของพระองค์ที่ทรงเป็นที่พึ่งให้แก่สัตว์โลกด้วยการทรงแสดงพระธรรม ประกาศความจริงให้ได้ฟังได้ศึกษาทำให้สัตว์โลกที่ได้ฟังได้ศึกษาทั้งมนุษย์เทวดาพรหม ได้รับประโยชน์จากพระธรรมตามกำลังปัญญาของตน ตามข้อความจากปรมัตถทีปนีอรรถกถาขุททกานิกายอิติวุตกะโลกสูตรว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าอนุตตโร เพราะไม่มีผู้ยอดเยี่ยมกว่า ทรงพระนามว่าปุริสธัมมสารถิ เพราะยังบุรุษที่ควรฝึก คือบุรุษที่เป็นเวไนยสัตว์ให้ระลึกได้ ได้แก่ทรงแนะนำยกตัวอย่างบุคคลผู้ที่ได้รับประโยชน์จากพระธรรม เป็นผู้ได้รับการฝึกด้วยพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงคือ พระองคุลิมาน ตามข้อความจากพระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายมัชฌิมปนาตอังคุลิมานสูตรว่า พระองคุลิมานได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า คนไขน้ำย่อมไขน้ำไปได้ช่างศรย่อมดัดลูกศรได้ช่างถากย่อมถากไม้ได้ฉันใด บัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตนได้ฉันนั้น คนบางพวกย่อมฝึกสัตว์ด้วยท่อนไม้บ้างด้วยขอบ้างด้วยแส้บ้าง เราเป็นผู้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงฝึกแล้วโดยไม่ต้องใช้อาชญาไม่ต้องใช้ศาสตรา เมื่อก่อนเรามีชื่อว่าอหิงสกะ แต่ยังเบียดเบียนสัตว์อยู่วันนี้เรามีชื่อตรงตามความจริง เราไม่เบียดเบียนใครๆเลยเมื่อก่อนเราเป็นโจรปรากฏชื่อว่าองคุลิมาน ถูกกิเลสดุจห้วงน้ำใหญ่พัดไป มาถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะแล้ว เมื่อก่อนเรามีมือเปื้อนเลือดปรากฏชื่อว่าองคุลิมาน ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ จึงถอนตัณหาอันจะนำไปสู่ภพเสียได้ ปกติในชีวิตประจำวัน แต่ละบุคคลมีกิเลสมากด้วยกันทั้งนั้น ทั้งความติดข้องยินดีพอใจ ความโกรธ ความขุ่นเคืองใจไม่พอใจเป็นต้น แต่ถ้าถึงกับที่จะต้องล่วงออกมาเป็นทุจริตกรรมประการต่างๆ ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นนั้น ขณะนั้นแสดงให้เห็นถึงกำลังของกิเลสว่ามีมาก ตัวอย่างของผู้ที่จะเป็นพระอริยบุคคลทั้งหลายในอดีต ตัวอย่างของผู้ที่จะเป็นพระอริยบุคคล ทั้งหลายในอดีต ก่อนที่ได้ฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรมในชาตินั้น กิเลสที่ท่านได้สะสมมา ซึ่งเป็นคนละส่วนกันกับกุศล ช่างมีกำลังที่จะแสดงออกมา ทางกายทางวาจาต่างๆกัน อย่างเช่นท่านพระองคุลิมาน ก่อนที่จะได้พบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้กระทำอกุศลกรรม คือปาณาติบาตมากมายทีเดียว เป็นผู้ฆ่าคน มีมือเปื้อนเลือด ถึงแม้ท่านจะมีชื่อว่าอหิงสกะ ซึ่งแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน จึงแสดงให้เห็นว่าถ้าโลกุตตรปัญญา หรือ ปัญญาที่ทำกิจดับกิเลสยังไม่เกิด ยังไม่มีทางที่จะดับกิเลสใดๆได้เลย ความประพฤติเป็นไปก็เป็นไปตามกิเลสที่ได้สะสมมา แต่เมื่อเหตุปัจจัยพร้อมได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง สะสมความเข้าใจถูกเห็นถูก แล้วโลกุตตรปัญญาเกิด จึงสามารถที่จะดับกิเลสได้ ซึ่งก่อนหน้านั้นพระอริยบุคคลเหล่านั้น ก็ยังเต็มไปด้วยกิเลสทุกประการ กิเลสที่มีมากต้องอาศัยปัญญาเท่านั้นถึงจะดับได้ ท่านพระองคุลิมานก็เป็นเช่นนั้น เพียงได้ฟังพระดำรัสที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสตอนที่ตนวิ่งไล่ตามพระองค์ว่า เราหยุดแล้ว องคุลิมานท่านเล่าจงหยุดเถิด พอได้ฟังเพียงเท่านี้ เพราะอุปนิสัยที่ดีที่ท่านได้สะสมมา ทำให้มีความประสงค์ที่จะทราบความมุ่งหมายที่พระองค์ตรัสเช่นนั้น จึงกราบทูลถามพระองค์ และได้รับคำอธิบายว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงหยุดฆ่าสัตว์ทั้งปวงแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุดเลย ทำให้ท่านเกิดความเลื่อมใสขออุปสมบทในพระพุทธศาสนา และในที่สุดท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ดับกิเลสทั้งปวงได้อย่างหมดสิ้น ได้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมตามชื่อจริงๆคืออหิงสกะ เพราะเป็นผู้ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และเมื่อท่านดับขันธปรินิพพานแล้วไม่มีการเกิดอีกในสังสารวัฏกรรมทั้งหลายที่ได้กระทำมาแล้วในอดีตก่อนที่จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ก็ไม่มีโอกาสให้ผล กล่าวได้ว่าไม่ต้องมีการกระทำกรรมและไม่ต้องมีการ ได้รับผลของกรรมอีกต่อไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่า อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ คือเป็นสารถีฝึกบุรุษผู้สมควรฝึก อย่างไม่มีใครยิ่งไปกว่า เพราะพระองค์ทรงแสดงพระธรรมสอนเทวดาพรหมและมนุษย์ทั้งหลายให้เกิดความเข้าใจถูกเห็นถูกเป็นปัญญาของตนเองจนละกิเลส อันเป็นเหตุแห่งความไม่ดีอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงได้ ท่านพระองคุลิมานก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้รับการฝึกด้วยพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง ดังนั้นพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด 45 พรรษา จึงเป็นเครื่องฝึกที่ดีเพราะทำให้ผู้ที่ได้รับการฝึกไม่ว่าจะเป็นใครเพศใดมีฐานะความเป็นอยู่อย่างไรก็ตาม ได้มีความเข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริง ในสิ่งที่พระองค์ทรงแสดง และสามารถดับกิเลสได้ตามระดับขั้น จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ หมายถึงสารถีฝึกบุรุษที่สมควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่867วันอังคารที่3ตุลาคม2566